การลดน้ำหนัก โดยการควบคุมอาหารกับการออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำให้น้ำหนักลดในระยะยาวจริงๆได้น้อยกว่า 5% อีก ก็เลยจะมาถึง EP นี้นะคะว่าทางการแพทย์แล้วการลดน้ำหนัก แบบไหนที่จะได้ผลนะคะ ซึ่งมี 3 วิธีค่ะ ก็ วันนี้ที่จะมาพูดหัวข้อคร่าวๆนะคะ ก็คือจะเล่าให้ฟังถึง 4 แกนหลักของ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก แล้วก็ การลดน้ำหนักแต่ละกิโลแต่ละช่วงที่ลดไปเนี่ยมันดีกับสุขภาพยังไง ส่วนข้อเสียก็อยากจะให้ไปตามดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งจะบอกข้อเสียแล้วก็ความอันตรายแล้วก็ความเสี่ยงเกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมยังไงบ้างนะคะ แล้วก็บอกถึงสถิติแล้วก็เปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักที่เยอะขึ้นมีปัญหากับสุขภาพยังไงบ้าง แล้วก็มาถึงช่วงสำคัญก็คือ 3 วิธีทางการแพทย์นะคะ ที่ตอนนี้อัปเดตที่สุดแล้ว มีวิธีไหนที่ลดน้ำหนักได้ผลยังไงบ้าง ข้อดีข้อเสีย แล้วก็ ความเหมาะสมของการเลือกเคสในแต่ละวิธีของการลดน้ำหนักเป็นยังไง มาเล่าให้ฟังว่านอกจากยาที่ทำให้ลดน้ำหนักแล้ว จริงๆมียาบางอย่างที่กินแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งหลายๆตัวก็เป็นยาคอมมอนนะคะ ก็เลยหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราก็ กินอาหารเหมือนเดิม แต่ทำไมน้ำหนักมันขึ้นเยอะมากเลย ก็สรุปสุดท้ายด้วยนะคะ หัวใจสำคัญของการลดน้ำหนักนะคะ ก็พูดให้ครบฟังให้จบใน คลิปนี้กันเลยนะคะ เสาหลักของการลดน้ำหนักประกอบด้วย 4 อย่างนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญของการลดน้ำหนักก็คือเราต้องการลดไขมันส่วนเกิน เพราะว่าไขมันส่วนเกินเป็นสาเหตุของการอักเสบ แล้วก็การอักเสบพวกนี้ก็ทำให้ระบบฮอร์โมนในร่างกายเราแปรปรวน ที่สำคัญภูมิคุ้มกันในร่างกายเราก็ลดลง ก็จะนำมาสู่โรคมากกว่า 200 โรคเลยนะคะ แล้วก็เป็นมะเร็งอีกเป็น 10 กว่าชนิดเลยที่เป็นความเสี่ยงนะคะ ก็ 4 แกนหลักประกอบด้วย 1 อาหาร 2 การออกกำลังกาย หรือว่า physical activity ก็คือกิจวัตรที่เราทำงานที่เราใช้พลังงานออกไป อันที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับด้านจิตใจ เกี่ยวกับเรื่องการควบคุมความเครียด เกี่ยวกับอารมณ์ หรือว่า ความตั้งใจจริงต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอะค่ะในการควบคุมแล้วก็มีวินัยกับตัวเอง ที่จะประสบความสำเร็จ ส่วนข้อ 4 ก็คือการนอนหลับ การนอนหลับสำคัญมากนะคะ เพราะว่าการนอนหลับที่ดีมันมีผลต่อฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งฮอร์โมนต่างๆเนี่ยแหละ ที่มันจะ ได้รับการซ่อมแซมอย่างดีอะค่ะ ในช่วงที่เรานอนหลับถึง 1 ใน 3 ของชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นการนอนหลับไม่ดีมีผลกับสุขภาพมากๆ โดยเฉพาะคนที่อยากจะลดน้ำหนัก คนที่เป็นโรคอ้วนนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานถึง 7 เท่านะคะ แล้วก็การลดน้ำหนักเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงเบาหวานไปได้ถึง 40% นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยจะมีความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจวายอะค่ะมากกว่าคนปกติถึง 2 เท่า การที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยค่ะความอันตรายเนี่ยมันคือผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการที่ลดน้ำหนักแต่ละเลเวลเนี่ยมันมีผลดีกับสุขภาพมากเลยนะคะ ก็เริ่มต้นก็คือถ้าลดเพียงแค่ 5% นะคะ ก็จะช่วยทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวาน หรือว่าเลื่อนการเป็นเบาหวานออกไป หรือว่าคนที่มีภาวะก่อนเบาหวาน ก็จะดีขึ้นเลยนะคะ ค่าน้ำตาลดีขึ้น แล้วก็ค่าความดันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าลดมากขึ้นไปถึงประมาณ 5-10% นะคะ ก็จะช่วยในการ ลดเกี่ยวกับเรื่องค่าไขมันค่ะ ไขมันในเลือดก็จะลดต่ำลง ภาวะไขมันพอกตับ ก็จะดีขึ้นเลย ก็อาการอย่างเช่น PCOS นะคะ หรือว่า ไข่หรือว่ารังไข่ที่มีถุงน้ำหลายใบ แล้วก็มีความเสี่ยงของการมีลูกยากก็จะลดลงไปเลย พอลดไปถึง 10-15% นะคะ ก็ยิ่งดีกับสุขภาพมากขึ้น ลดที่เกี่ยวกับ mechanic อะค่ะ ที่คราวที่เราพูดไปนะคะ mechanic ก็คือเกี่ยวกับ เวลาที่ร่างกายเราแบบอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็น กรดไหลย้อนหรือว่า นอนแล้วก็นอนกรน ภาวะนอนกรนหรือว่าภาวะหยุดหายใจลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ด้วย แล้วก็ ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคตับ โรคตับแข็ง หรือว่าโรคมะเร็งตับได้ ถ้าลดไปถึงมากกว่า 15% นะคะ อันนี้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยมากเลย ก็คือจะทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจวาย เป็นเบาหวาน ก็ลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตจาก โรคหัวใจได้เยอะเลย ก็ตอนนี้ค่ะ ก็จะมีคุณหมอเกี่ยวกับด้านโรคหัวใจอะค่ะ ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาค้นพบมาว่า 2 ส่วน 3 ของการเสียชีวิตจากโรคหัวใจเนี่ยมาจากโรคอ้วนนะคะ ก็จะมาถึงวิธีการลดน้ำหนัก 3 วิธีนะคะ ทางการแพทย์มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือการใช้ยาลดน้ำหนัก ซึ่งต้องบอกว่ายาลดน้ำหนักเนี่ยก็มีมาหลายสิบปีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการพัฒนามาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ยาบางตัวก็ยังใช้มาอยู่จนปัจจุบันนะคะ ก็คือจะเป็นยากลุ่มที่ทำให้เบื่ออาหาร ทำให้อิ่ม หรือว่าจะมียาที่เพิ่มการเผาผลาญ รวมทั้งยาที่ช่วยดักแป้งดักไขมัน ก็จะช่วยในการลดน้ำหนักได้ประมาณ 5-10% นะคะ แต่ว่าส่วนตัวหมอพัดเองก็จะเจอคนไข้ที่ลดมากกว่า 20% ก็มีนะคะ อันนี้ก็คือต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิต แล้วก็การควบคุมอาหารการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็การดูแลสุขภาพโดยรวมอย่างดี ก็ ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะเหมาะกับการที่จะต้องกินยาลดน้ำหนักนะคะ ก็จะมีข้อห้ามด้วย ไม่ว่าจะเป็นห้ามในคนที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตรนะคะ หรือว่ามีโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติ ผลข้างเคียงก็คืออาจจะมีปากแห้ง คอแห้ง ปวดศีรษะนะคะ หรือว่าอาจจะมีรู้สึกผะอืดผะอม ก็ การที่เราทานยาลดน้ำหนักค่ะ อาจจะไม่ได้ผล ยาวต่อเนื่องเนาะ พอทานไปถึงระดับหนึ่งอะค่ะ ก็สักประมาณ 6 เดือนก็อาจจะเริ่มมีภาวะที่เรียกว่าแบบลงมาหรือว่าเรียกว่า plateau effect ก็คือเป็นภาวะที่น้ำหนักเริ่มคงที่แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องหยุดยา ส่วนยากลุ่มที่2นะคะ ยากลุ่มที่2ก็ตอนนี้ก็กำลัง เป็นอะไรที่ค่อนข้างได้ผลตอบรับดี เพราะว่ามีงานวิจัยเยอะ แล้วก็มีบริษัทหลายบริษัทที่สนใจแล้วก็ทำด้านนี้นะคะ ก็ในประเทศไทยก็เพิ่งจะมีมาอยู่ประมาณ 2 ยี่ห้อนะคะ ก็ต้องบอกว่า GLP-1 นะคะ หรือว่า GLP-1 บวกกับ GIB นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มปากกาลดน้ำหนักที่ได้ผลดีมาก ทำไมถึงได้ผลดีนะคะ เพราะว่าเขามีการวิจัยในระดับที่เกี่ยวกับสุขภาพด้วย แล้วก็มีงานวิจัยมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นยาที่เลียนแบบฮอร์โมนในลำไส้นะคะ ที่จะไปมีผลกับ ภาวะความรู้สึกหิว ความรู้สึกอิ่ม อาหารอยู่ในกระเพาะได้นานนะคะ แล้วก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องลดค่าน้ำตาลด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักแบบที่ healthy weight loss นะคะ ก็คือจะลดน้ำหนักไปได้ประมาณในน้ำหนัก 1 กิโลอะค่ะ ก็คือ 75% หรือว่า 750 กรัมเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่เป็น fat loss ก็คือเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะ ส่วนอีก 25% ซึ่ง เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็คือ 250 กรัมใน 1 กิโลอะค่ะ ก็คือจะลดเป็นส่วนของกล้ามเนื้อนะคะ เพราะว่า ต้องบอกว่ากล้ามเนื้อเป็นอะไรที่เราจะต้อง preserve หรือจะต้องรักษาไว้อะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เรา ลดมวลไขมันได้เยอะเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย ก็ยาตัวนี้ค่ะที่บอกว่าลดน้ำหนักได้เยอะเนี่ย เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จากหลักฐานงานวิจัยนะคะ ก็คือคนมากกว่า 90% นะคะ ที่ได้ลองยาตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะลดน้ำหนักไปได้มากกว่า 5% นะคะ แล้วก็ ประมาณ 55% สามารถลดน้ำหนักไปได้ 20% แล้วก็จะเหลือประมาณ 40% นะคะ ที่สามารถลดน้ำหนักไปได้มากกว่า 25% นะคะ หรือว่ายาฉีด ซึ่งมันก็จะออกแบบมาให้อยู่ได้นานกว่า ก็คือประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ แค่นั้นเอง ซึ่งก็ต้องบอกว่า สามารถที่จะ ลดค่าน้ำตาลนะคะ ก็คือลดได้เท่าในคนที่มีภาวะก่อนเบาหวานนะคะ สามารถทำให้น้ำตาลไปเป็นปกติได้ถึง 94% แล้วก็สามารถลดไขมันที่เป็น LDL กับไตรกลีเซอไรด์อะค่ะ ที่เป็นไขมันที่เป็นความเสี่ยงทำให้เกิดโรคหลอดเลือด แล้วก็โรคหัวใจลดไปได้ถึง 30% แล้วก็ลดค่า CRP นะคะ หรือว่า เป็น marker ที่เป็นความเสี่ยงของโรคหัวใจอะค่ะ ก็ลดไปได้ แล้วก็ลดค่าน้ำตาลสะสมหรือว่าฮีโมโกลบิน A1C ไปได้ถึง 2% ถ้าเกิดว่าลดอันนี้ก็จะลดผลแทรกซ้อนหรือผลข้างเคียงจากการเป็นเบาหวานไปได้เยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอประสาทตาเสื่อมหรือว่าเป็นไตวายได้ เพิ่ม HDL ก็ 51.5% นะคะ ลดภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ แล้วก็หลายเคสก็สามารถที่จะถอดเครื่อง CPAP ออกได้ด้วย ไปได้ถึง 75% ลดความเสี่ยงของการเป็นหัวใจวายได้ 38% เคสที่ได้รับการรักษาค่ะ ก็สามารถที่จะมีน้ำตาลกลับไปเป็นปกติได้ 40-60% เลย ที่สำคัญนะคะ ก็คือสามารถที่จะลดเส้นรอบเอวอะค่ะ หรือว่า waist circumference นะคะ ไปได้ถึง 10 เซนนะคะ หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น แล้วก็ มันจะช่วยในการทำให้อินซูลินนะคะ เพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายไวต่ออินซูลินมากขึ้น ในการลดความดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น systolic blood pressure หรือว่า diastolic blood pressure ก็คือเป็นช่วงที่หัวใจบีบตัวหรือว่าหัวใจคลายตัวนะคะ ก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นโรคแทรกซ้อนจากหัวใจไปได้เยอะเลย ก็จะเห็นว่ายาฉีดลดน้ำหนักอะค่ะ ค่อนข้างจะมีผลต่อสุขภาพโดยรวมค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะลดความเสี่ยงเมตาบอลิกนะคะ ที่จะเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ ซึ่งก็จะช่วยในการลดหัวใจวาย ลดอัมพาต ลดการเสียชีวิตจากโรคหัวใจได้มากกว่า 20% แต่ว่าอย่างแรกนะคะ ยาลดน้ำหนักที่เป็นยาทาน กับอย่างที่2ที่เป็นยาฉีดอะค่ะ ก็คือไม่ใช่ว่าจะเป็น ไม่มียาตัวไหนที่เป็น magic pill นะคะ ก็คือ เหมือนกันกับยากินนะคะ ก็คือยาฉีดลดน้ำหนักอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่หยุดไปอะค่ะ ก็อาจจะมีน้ำหนักกลับขึ้นมาได้ประมาณ 2 ใน 3 ของคนที่ ได้รับการรักษานะคะ น้ำหนักก็อาจจะกลับขึ้นมาได้ ถ้าเกิดว่าไม่ควบคุมหรือว่าไม่ได้ปรับพฤติกรรมการกิน หรือว่าไม่ได้เพิ่มการออกกำลังกาย หรือว่าเพิ่ม physical activity ก็จะทำให้น้ำหนักกลับขึ้นมาได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ การที่เราใช้ยาลดน้ำหนักไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ อย่างยาทานลดน้ำหนักอะค่ะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะ อาจจะต้องการลดสักประมาณ 5-10% แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีวินัยก็สามารถลดได้มากกว่านี้ ส่วนคนที่ใช้ปากกาจิ้มอะค่ะ หรือว่ายาฉีดเนี่ย ก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีค่า BMI มากกว่า 27 นะคะ หรือว่า มากกว่า 25 แล้วมีโรคร่วม ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน หัวใจ ความดัน ไขมันพอกตับ หรือว่ามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ช่วยได้มาก แต่ก็มีข้อห้ามด้วยนะคะ มีข้อห้ามสำหรับคนที่ อยู่ในช่วงที่ตั้งครรภ์ให้นมบุตร หรือว่ามีประวัติเกี่ยวกับเรื่องตับอ่อนอักเสบ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องถุงน้ำดี หรือว่ามีประวัติเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์ ก็จะห้ามใช้ยาตัวนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดูดซึมสารอาหารบางอย่าง หรือว่าคนที่มีภาวะขาดสารอาหารก็ห้ามใช้ยาตัวนี้ สำหรับเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ ก็คือในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่เพิ่งจะมีการใช้ยาอันนี้อย่างทั่วไปอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมีคนใช้มากกว่า 5 ล้านคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็มีการเก็บสถิติอะค่ะ ก็คือยังมีความปลอดภัยอยู่นะคะ แล้วก็มีข้อดีสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน หรือว่ามีความเสี่ยงเบาหวาน ก็จะช่วยทำให้ค่าน้ำตาลลดลงได้เยอะ แล้วพอลดความเสี่ยงเบาหวานก็จะลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะโรคหัวใจไปได้เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นพูดกันระยะยาวๆอะค่ะ เป็น 5-10 ปี ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะว่าปลอดภัยในระยะยาวหรือเปล่า แล้วเขาก็กำลังกังวลกับปัญหาการขาดสารอาหาร หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตับอ่อนด้วย ทีนี้ก็จะมาถึงข้อ 3 นะคะ วิธีที่ 3 ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ก็คือเป็นการผ่าตัดกระเพาะนะคะ หรือว่า sleeve gastrectomy นะคะ ก็คือเป็นการตัดกระเพาะบางส่วน ก็คือตัดออกไปเยอะเลยแหละ อาจจะเหลือแค่ประมาณ1ใน4นะคะ ของกระเพาะก็จะทำให้ คนที่ได้รับการตัดกระเพาะก็จะรู้สึกอิ่มเลย กินได้นิดเดียวนะคะ บางคนบอกว่ากินข้าวไม่ได้เลย ก็จะเป็นวิธีที่ ดีที่สุดในการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือจะทำให้น้ำหนักลดได้เร็ว แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ ก็คือ เหมาะกับคนที่มี BMI มากกว่า 40 นะคะ หรือว่าคนที่ BMI มากกว่า 35 แล้วมีโรคร่วมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน ไขมันเกาะตับ หรือว่า คนที่เป็น หยุดหายใจขณะหลับก็เหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่า ลดไปได้เยอะแค่ไหนก็สามารถลดไปได้มากกว่าน้ำหนักตัวมากกว่า 30% นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกับวิธีที่ 2 ก็คือเป็นการใช้ปากกา หรือว่าเป็นยาฉีดลดน้ำหนักอะค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ต้องไปเสี่ยงกับการผ่าตัด ก็จะอาจจะดีกว่า เพราะว่าทั้ง2วิธีเนี้ยก็จะมีผลในการเกี่ยวกับเรื่อง ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนหลายๆอย่างอะค่ะ โดยเฉพาะ ฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ซึ่งก็จะ ทำให้ ส่วนเรื่อง ผลข้างเคียงของการใช้ปากกาลดน้ำหนักนะคะ ก็ต้องบอกว่าเจอเยอะเลยนะคะ มากกว่า 50% ก็คือจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ามีอาการท้องเสียท้องผูก ก็จะเป็นปัญหาหลักเลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะรักษาค่ะ ก็อาจจะต้องรักษาโดยการเพิ่มระดับยาทีละนิดนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนไข้เนี่ยก็จะมีการปรับตัวได้ดีกว่า แล้วก็ยารุ่นใหม่ๆอะค่ะ ก็จะมีผลข้างเคียงพวกเนี้ยลดลง ข้อดีของการผ่าตัดกระเพาะค่ะ ก็คือจะสามารถลดความเสี่ยงที่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจวายถึง 50% นะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจขาดเลือดได้ 42% ความเสี่ยงของการเป็นสโตรก ลดไปได้ 36% แล้วก็ลดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติอะค่ะไปได้ 18% ลดความเสี่ยงของการเป็นเบาหวานนะคะได้ถึง 18% ก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นการทำ metabolic bariatric surgery นะคะ ก็คือมันจะมีผลเกี่ยวกับการลดฮอร์โมนความเสี่ยงต่างๆนะคะ เบาหวานหัวใจก็จะลดไปได้เยอะ แต่ก็ต้องบอกว่าการผ่าตัดกระเพาะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เพราะว่าจะมีช่วงอายุประมาณ 18 ถึง 65 ปีเท่านั้นนะคะ ที่เหมาะกับการผ่าตัดกระเพาะ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรนะคะ เพราะว่าก็จะต้อง มีความเสี่ยงจากการแทรกซ้อนจากผลแทรกซ้อนจากการผ่าตัดด้วยนะคะ เกิดอายุเยอะกว่านี้ก็อาจจะมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์พอ แล้วก็ก่อนที่จะผ่าตัดไม่ใช่ทุกคนจะผ่าตัดได้นะคะ ก็คือจะต้องมีการควบคุมน้ำหนักให้ลดน้ำหนักไปได้เองก่อนประมาณ 5-10% นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วความสำเร็จของการผ่าตัดนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การผ่าตัดอย่างเดียวนะคะ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพ การดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็ การออกกำลังกายหลังจากนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าการผ่าตัดกระเพาะค่ะ ในช่วงหลังจากผ่าตัด 5 ปีเนี่ย คน ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็น้ำหนักจะกลับขึ้นมาปกติได้เลย เพราะว่า กระเพาะเราก็เป็นอะไรที่หดได้ตัดได้แต่มันก็ยืดกลับมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ควบคุม ก็ผลเสียของการผ่าตัดกระเพาะก็จะมีหลักๆเลยก็คือมีความเสี่ยงของการขาดสารอาหารนะคะ แล้วก็ผลแทรกซ้อนจากการผ่าตัด ส่วนการผ่าตัดลดน้ำหนักอะค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องปรึกษาแล้วก็ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่ามีความอันตรายมาก ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะค่ะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องยาลดน้ำหนักก็จะเป็นแบบดั้งเดิม ก็จะค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่า ก็อาจจะประมาณหลักพันนะคะ ต่อเดือน ส่วนเรื่องปากกา ลดน้ำหนักอะค่ะ ก็ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ จนถึงหลายหมื่นต่อเดือน ส่วนวิธีการผ่าตัดกระเพาะก็จะค่ารักษาก็จะเป็นหลักแสน ซึ่งก็จะแพงเป็นระดับนะคะ นอกจากยาลดน้ำหนักอะค่ะ จริงๆแล้วก็ยังมียาสามัญหลายตัวนะคะ ที่หลายคนทานอยู่แต่ว่าไม่รู้ แล้วก็มันเป็นยาที่ทำให้น้ำหนักขึ้นได้มากนะคะ เพราะว่ามันไปทำให้มีผลกับร่างกายเรา ทำให้เรารู้สึกกินอาหารอร่อยมากขึ้น อยากอาหารมากขึ้น หรือว่ามีร่างกายมีการเผาผลาญที่มันน้อยลง มีการสะสมของ น้ำแล้วก็เกลือแร่มากขึ้นนะคะ ทำให้ตัวบวม หรือว่าอาจจะทำให้ร่างกายทำให้เรานอนหลับเยอะ หลับดี แล้วก็ทำให้เราขยับตัวได้น้อยลง เป็น 5 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็เป็นยาที่รักษาเกี่ยวกับด้านอารมณ์นะคะ เกี่ยวกับกลุ่มไบโพล่านะคะ อย่างที่2ก็จะเป็นยารักษาจิตเวช เป็นยารักษาอาการซึมเศร้า อย่างที่3จะเป็นยาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยารักษาเบาหวานบางตัว ยาสเตียรอยด์ทำให้อ้วนขึ้น ที่4นะคะก็จะเป็นยารักษาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ กลุ่มที่5ก็จะเป็นกลุ่มยาลดความดันหรือว่าพวกกลุ่ม beta blocker แล้วก็จะมียาเป็นพวกยาแก้แพ้ที่เป็นยาแก้แพ้โบราณนะคะก็จะทำให้น้ำหนักขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ได้ทานยาใหม่ๆนะคะแล้วก็ น้ำหนักตัวมากขึ้นมากกว่า 5% ภายใน3เดือนนะคะก็ควรจะสังเกตแล้วก็อาจจะลองปรึกษาหมอดูนะคะ แนะนำนะคะบางคนอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องกินยากลุ่มนี้เนาะเราก็จะต้องควบคุมอาหารนะคะแล้วก็ทานโปรตีนให้มากขึ้นนะคะลดคาร์โบไฮเดรตลดน้ำตาล ลดลงแล้วก็มีการขยับตัวมีการออกกำลังกายมากขึ้นนะคะอย่างน้อยก็มีการคาร์ดิโอมากกว่า30นาทีต่อวันนะคะ5วันต่ออาทิตย์ แล้วก็อาจจะมี การควบคุม อารมณ์นะคะนอนให้ดีแล้วก็ไม่เครียด แล้วก็จะมียาบางตัวนะคะที่ก็จะเป็นยาที่ทำให้น้ำหนักลดลงด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นยารักษาเบาหวานกลุ่มเมทฟอร์มินหรือว่ายารักษาเบาหวานตัวอื่นๆนะคะบางตัว หรือว่ายารักษาอาการซึมเศร้าบางตัวที่ทำให้ น้ำหนักลดลงด้วยซ้ำ ก็มีงานวิจัยนะคะว่ากลุ่มยาที่5กลุ่มพวกนี้อาจจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 2-6 กิโลนะคะภายใน6เดือนก็อย่าหยุดยาเองนะคะต้องปรึกษาหมอ ปัจจัยสำคัญของการลดน้ำหนักนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าลดได้เองมีวินัยจริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะลดได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องน้ำหนักเยอะจริงๆหรือว่ามีความเสี่ยงของการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆอะค่ะก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ ต้องบอกว่าไม่มีเมจิกพิลนะคะไม่มียาวิเศษใดๆ ที่คนที่ฟังอยู่อะค่ะทานเข้าไปหรือรักษาเข้าไปแล้วมันจะทำให้เราผอมถาวรสุขภาพดีถาวรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นการเป็นตัวช่วยเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือตัวของเราเองเนี่ยแหละค่ะที่จะต้องมีวินัยในการควบคุมอาหารนะคะจะต้อง ไม่ทำให้แคลอรี่ที่กินเข้าไปอะค่ะมากกว่าแคลอรี่ที่เราใช้นะคะไม่งั้นเราก็จะ ลดน้ำหนักไม่ได้สักทีหรือว่ามีการลดแล้วก็โยโย่กลับมานะคะซึ่งก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะว่าการที่เราจะ ลดน้ำหนักอะค่ะมันเป็นการ ปรับพฤติกรรมแล้วก็ปรับนิสัยในระยะยาวนะคะก็หวังว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จกับการลดน้ำหนักนะคะแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะก็ถ้า เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ ฝากคอมเมนต์นะคะหรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวที่คุณรักนะคะก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ การวางแผนที่ดี Early is key นะคะ
Is where dreams take in. Early is key, it opens the door. A future to see, worth planning for. Feel relaxed, let
สำหรับคุณที่ฟังมาถึงตอนนี้ แล้วกำลังกังวล หรือว่ามีปัญหา กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อที่คุณฟังอยู่นี้ เพื่อเป็นการขอบคุณ พัดมีแบบประเมินฟรี เพื่อที่จะช่วย ประเมินปัญหาของคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพใจ ปัญหาสุขภาพการเงิน พัดจะดูแลให้เป็นพิเศษค่ะ หวังว่าจะเจอกันในนั้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Plan always starts with you.